这本书 A 本来 B 原来昨天就该还你เราลองทำเองก่อนก็ได้เดี๋ยวเราจะมาเฉลยทีหลังนะครับ大家好，我是zhanglaoshi。今天我们来学习近义词语用法对比。สวัสดีครับวันนี้เรามาเรียนการเปรียบเทียบคำใกล้เคียงนะครับ เรามาดูคำของวันนี้สองคำ本来原来สองคำนี้ที่เหมือนกันตามท้ายด้วย来来หลายความหมายของสองคำนี้หมายถึงผ่านมาแล้วก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆข้างหน้าคำไม่เหมือนกันใช่ไหม本หมายถึง根本มูลฐานหรือว่า最初的แรกสุดตอนแรก แล้วเรามาคัด原原ความหมายเดิมหมายถึงสภาพไม่ได้ผ่านจากการเปลี่ยนแปลงถ้าเราพูดง่ายๆหมายถึงสภาพเดิม หรือว่าแต่เดิมก็ได้นะครับ ความหมายของแรก本来ถ้าเราไปเป็นไทยมีหลายความหมายนะครับอย่างเช่นแต่แรกแต่ก่อน หรือว่ามีแบบ ตามสมเหตุสมผลเป็นแบบนี้อยู่แล้วหรือว่าตัวนี้ก็ได้ตามที่เป็น จริง หรือว่าตามที่ควรจะเป็นแบบนี้ แล้วก็原来原来บางความหมายเหมือนกับ本来หมายถึงแรกสุดตอนแรก แล้วก็本来ก็มีความหมายแบบที่เราจะอธิบายสภาพเดิมไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็มีอย่างหนึ่ง ตอนแรกเราไม่รู้ไม่เข้าใจแล้วผ่านจากคนที่บอกคนที่อธิบายคนที่เล่าหรือว่าเราเจอด้วยสายตาเองอ๋อเป็นแบบนี้เลยมันเรียกว่าอะไรตื่นรู้เข้าใจทันทีเลย อันนี้ก็ต่างกันตรงนี้นะครับ ถ้าความหมาย มีเยอะใช่ไหมถ้าเราจำไม่ได้ไม่เป็นไร เพราะเราไม่รู้ ตรงสถานการณ์ไหนเราไปเป็นแบบนี้ ความหมายแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมีเทคนิคให้เราจำง่ายๆเวลาเราเจอสองคำนี้ เราจะรู้ใช้คำไหนแทนกันได้ เรามาดูหน้าต่อไป อันนี้ตารางนี้จะเป็นเทคนิคที่ให้เราจำ本来原来ใช้ยังไงใช้กันได้ตรงไหน แทนกันได้ เข้าไหนแทนกันไม่ได้นะครับ เรามาดูคำแรก不愿意不愿意หมายถึงอะไร ไม่อยากไม่เต็มใจ แล้วตัวนี้本来原来สองคำนี้สามารถใส่ตรงนี้ได้เหมือนกันอย่างเช่น本来不愿意原来不愿意ถ้าเราช่วยยกตัวอย่างถ้าสมมติ เราชวนเพื่อนไปเที่ยว แล้วเพื่อนตอนแรกบอกไม่อยากไปใช่ปะ ไม่อยากไป มีธุระไม่ไปรอก่อน โอเคแล้วก็เพื่อนบอกโอเคไม่ไปแล้วนะผมไปไม่ได้ แล้วก็ต่อไป เราอยากให้เพื่อนไปใช่ปะเราก็พูดกับเขาดีไปเถอะขอร้องไปเถอะ แล้วก็ความคิดของเพื่อน เปลี่ยนแล้วใช่ปะแล้วอีกวันนึง เพื่อนไปเที่ยวด้วยกันแล้วเพื่อนคนอื่นเห็น ตอนแรกเขาบอกไม่ไปใช่ปะทำไมมาแล้ว แล้วเขาก็พูดว่า我本来不愿意去ตอนแรก ผมไม่อยากไปไม่เต็มใจไป หรือว่าใช้原来ก็ได้ใช่ปะ我原来不愿意去ตอนแรก ที่อะไรความหมายไม่ได้เปลี่ยนใช่ปะความหมายเดิมสภาพเดิมก็คือไม่อยากไปไม่เต็มใจที่ไป ก็ผันจากเพื่อนโน้มน้าว ชวนพูดดีแล้วก็เพื่อนเปลี่ยนใจแล้ว แล้วก็ไปใช่ปะแล้วตรงนี้ ถ้าสมมติเราใช้ คำอื่นแทนตรงนี้ก็ได้想去我本来不想去ใช่ปะ ตอนแรกแรกสุดหมายถึงความคิดของเราตอนแรกไม่อยากไป อันนี้แทนกันได้เหมือนกันใช่ปะ我原来不想去แต่แรกตอนสภาพเดิมตอนนั้น ความคิดของเราไม่อยากไป แล้วก็ผันจากที่พูดโอเคเราไปแล้วอันนี้ตรงนี้เราแทนกันได้ทั้งสองคำนะครับ เราพูดตามเหล่าซือเพื่อจะ เน้นย้ำเวลาเราเจอ ข้อแบบนี้เราก็รู้ใช้คำไหนสองคำนี้แทนกันได้นะครับ本来不愿意原来不愿意本来不想去原来不想去โอเคต่อไปเรามาดูข้อที่2的房间หมายถึงห้องใช่ปะ ห้องอะไร ตรงนี้本来ใช้ไม่ได้เราก็กันก็แบบไปเราไม่ต้องจำตรงนี้原来的房间原来的房间หมายถึงอะไร ห้องเดิม หมายถึง ห้องนั้น เราไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้ย้ายห้อง ก็ห้องเดิมใช่ปะ原来的房间ถ้าสมมติ เพื่อนจะมาหาเรา แต่ห้องเราอยู่เพื่อนเคยมา เวลาเพื่อนบอกว่า我明天去找你你住哪间房จะพรุ่งนี้ผมไปหาคนอยู่ห้องไหนเราก็บอก原来的房间ห้องเดิมห้องที่คนเคยมา ใช่ปะ原来的房间ตรงนี้คำนี้本来แทงไม่ได้ใช้原来นะครับ แล้วว่าเราเปลี่ยนตรงนี้原来的手机手机มือถือ เพื่อนเห็นโอ๊ย你换新手机啦เพื่อนถามคุณเปลี่ยนมือถือใหม่เหรอ แล้วเราก็บอกว่า我用原来的手机ใช่ปะ我用原来的手机หมายถึงอะไรโทรศัพท์เดิมไม่ได้เปลี่ยน ก็เป็นเครื่องเดิมเหมือนกันอันนี้ จะ用原来ตัวนี้แทนกันไม่ได้นะครับเดี๋ยวพูดตามเราชินะครับ原来的房间原来的手机แล้วบางทีก็มี เพื่อนเจอเหมือนกันใช่ปะ หยอกล้อแซวเล่น โอ้ย你换女朋友啦你换女朋友啦หมายถึงคุณเปลี่ยนแฟนใหม่เหรอ แต่จริงๆเราไม่ได้เปลี่ยนใช่ปะเป็นแฟนเดิมเหมือนกันเราก็พูดยังไง还是原来的女朋友ใช่ปะ还是原来的女朋友ยังเป็นแฟนเดิมเหมือนกันนะครับ แล้วคำต่อไป专业专业หมายถึงสาขาหรือว่าวิชาเอก ตัวนี้เราสามารถใช้ทั้งสองคำนะครับ本来的专业原来的专业หมายถึงวิชาเอกเดิมถ้าสมมติตอนแรกเราเรียนภาษาจีน ต่อไปเราเรียนเบื่อเบื่อยาก แล้วก็เราเปลี่ยนวิชาภาษาอังกฤษก็ได้ว่า我原来的专业学中文或者我本来的专业是中文วิชาเอกเดิมเรียนภาษาจีนนะครับ ตรงนี้ เราสามารถใช้本来หรือว่า原来ได้นะครับหรือว่าบางทีเราใช้อีกคำนึงก็ได้อย่างเช่น颜色颜色หมายถึงอะไรสีถ้าสมมติมีรูปภาพรูปหนึ่ง สีเดิมแจ่มใสแต่ผ่านจากเวลานานแล้วเราโดนแดดสีจะซีดใช่ปะ ถ้าสมมติในสถานการณ์นี้เราจะพูดว่า本来的颜色很新鲜หรือว่า原来的颜色很新鲜ใช่ปะ原来的颜色本来的颜色ตัวนี้แทนกันได้本来的颜色หมายถึงสีตอนแรกสีเดิมของเขา原来的颜色ก็คือ สีเดิมที่ไม่ได้ผ่านจากเปลี่ยน สภาพไม่ได้เปลี่ยนสีแรกสีเดิมแจ่มใสใช่ปะเวลาโดน แดดนานแล้ว สีซีด เราบอก后来褪色了ต่อมา สีซีดแล้ว ตอนนี้เราสามารถใช้专业颜色ได้เหมือนกันนะครับแล้วพูดตามเราชินะครับ本来的专业原来的专业本来的颜色原来的颜色แล้วก็ ข้อต่อไป是你啊是你啊เป็นคนเหรอเป็นคนนะ ถ้าสมมติในสภาพนี้เขาใช้ตัวไหน原来原来是你呀 เดิมทีเป็นคนนะถ้าสมมติในสถานการณ์นี้เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างถ้าสมมติเราเดินเดินอยู่มีคน ตบหลังใช่ปะ เป็นทักทายอย่างหนึ่งถ้าเพื่อนสนิทใช่ปะตอนแรกเราคิดว่า ใครอ่ะใครตบหลังผม เวลาเราหันหลังมองอ๋อเตือนรู้แล้วใช่ปะ เวลาเห็นหน้าเขาเข้าใจแล้ว เป็นคนนะ ใช่ปะตอนแรกเราไม่รู้ เวลาเราเห็น มองแล้ว เตือนรู้เข้าใจทันที ใช่ปะแล้วว่าตอนแรกเราคิดว่าเป็นคนดีก็ได้คนจังก็ได้แต่จริงๆไม่ใช่ เป็นคนอันนี้คือ สถานการณ์นี้ เราใช้原来ได้อย่างเดียวนะครับ原来是你อ่ะแล้วว่าบางทีเพื่อนเล่าเรื่องตอนแรกเราไม่รู้ ถ้าสมมติมีคนนิสัยไม่ดี ยืมตังค์ไม่คืนไม่อะไรตอนแรกเราไม่รู้ใช่ปะ เขาเล่าเสร็จแล้ว อ๋อ原来他是这样的人นะ เดิมทีเขาเป็นคนแบบนี้หรอคือเราเตือนรู้เข้าใจทันทีอันนี้ต้องใช้原来นะครับ原来是你呀原来是这样啊原来是这回事啊อันนี้ได้หมดนะครับคือ ตอนแรกไม่รู้ผ่านจากคนที่เล่า คนที่อธิบายคนที่สอนก็ได้เราเข้าใจทันที เรียกว่าเตือนรู้นะครับ แล้วเรามาดูคำสุดท้ายนะใช่ป่ะตัวนี้ ภาษาจีนเอาว่ามา แล้วบางทีเราใช้มาตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้เขาใช้คำไหน本来ใช่ป่ะ原来ใช้ไม่ได้本来嘛ใช่ป่ะ本来嘛ถ้าเราพูดแบบนี้ไม่ทำอะไรเป็นแบบนี้แน่นอนอยู่แล้ว ก็แน่เลยสิ อันนี้ไม่ถึงแน่นอนนะครับถ้าสมมติเราช่วยยกตัวอย่าง เราคุยกับเพื่อนพูดถึงอีกคนนึง อ๋อ他学习这么好啊他学习这么好啊เขาเรียนเก่งขนาดนี้เหรอ แล้วเพื่อนอีกคนนึงบอก本来嘛ก็แน่นอนเนี่ย ก็แน่นอนสิ เพราะอะไร แล้วเขาพูดต่อ他是我们班学霸他是我们班学霸หมายถึงคนเป็น เรียนเก่งสุดสุดในห้องภาษาจีนจะเรียกว่าอะไร学霸คนที่เรียนเก่งชอบเรียน เรียกว่า学霸他是我们班学霸คือที่เขาพูดถึงเขาเรียนเก่งแล้วอีกคนนึงบอก แน่นอนสิ ก็เป็นแบบนี้สิก็คือ本来嘛本来嘛ถ้าเราเจอแบบนี้本来嘛เราก็ไปเป็น ก็สมเหตุสมผลแบบนี้ก็แน่นอนสิ เรามาดูหน้าต่อไปนะครับ本来原来มีสถานการณ์ที่แทนกันได้ที่เราเมื่อกี้พูดถึงแล้วแรกสุดตอนแรกหรือว่า แต่เดิม ก็ได้นะครับ ในสถานการณ์นี้สองคำนี้แทนกันได้แล้วก็ความหมายไม่ได้เปลี่ยนนะครับ และเรามาดูตัวอย่าง我原来是学经济的我原来หมายถึงตอนแรกแรกสุดหรือว่าแต่เดิมก็ได้ผมเรียน经济经济หมายถึงอะไร เศรษฐศาสตร์ หมายถึงเกี่ยวกับเศรษฐกิจใช่ปะเศรษฐศาสตร์后来才改学汉语后来หมายถึงต่อมา ถึงจะเปลี่ยน เป็นเรียนภาษาจีน คือ原来ตอนแรกแรกสุดเราเรียนอะไร เศรษฐศาสตร์ แล้วก็ต่อมาเราเปลี่ยนแล้วเรามาดูประโยคที่สอง我本来是学经济的是吧本来是学经济的อันนี้เหมือนกันความหมายเหมือนกันแทนกันได้ก็แรกสุดตอนแรกหรือว่าเดิมทีก็ได้ฉันเรียนเศรษฐศาสตร์ แล้วก็ต่อมาเปลี่ยนเป็นเรียนภาษาจีน ในนี้คืออะไรแต่เดิม พูดถึงเรื่อง แรกสุดตอนแรก สองคำนี้เราสามารถแทนกันได้我原来是学经济的我本来是学经济的เรามาดูตัวอย่างต่อไป我原来的专业是中国历史原来的专业วิชาเอกเดิมของผมคืออะไร中国历史ประวัติศาสตร์จีน读研究生时改修中国哲学读研究生时ตอนที่เราเรียนปริญญาโทก็เปลี่ยนเรียนเป็นอะไร中国哲学ปรัชญาจีนนะครับ แล้วในข้อนี้เราสามารถใช้本来มาแทน原来ได้นะครับ我原来的专业我本来的专业ไม่ถึงวิชาเอกเดิมวิชาเอกตอนแรกที่เราเลือกเป็นอะไร ประวัติศาสตร์จีนนะครับ อันนี้แทนกันได้ข้อนี้แล้วตัวอย่างต่อไป他还住在原来的地方เขายังอาศัยอยู่ที่เดิม ที่ไหนที่ สภาพนั้นห้องนั้นไม่ได้เปลี่ยนใช่ปะไม่ได้ผันจากการเปลี่ยนแปลงคือห้องเดิม แล้วว่าตรงนี้เขาไม่สามารถใช้本来แทนได้นะครับ ใช่ปะตรงนี้ถ้าให้住在本来的地方ได้ไหมไม่ได้ต้องใช้原来อย่างเดียวนะครับ ข้างล่างเป็นสถานที่ใช่ปะ他还住在原来的地方他还住在原来的城市ก็ได้城市หมายถึงเมืองใช่ปะเขายังอยู่ เมืองที่เดิมไม่ได้ไปย้ายที่อื่นเปลี่ยนจังหวัดอื่นยังอยู่จังหวัดเดิมใช่ปะตรงนี้ เขาจะใช้原来อย่างเดียวนะครับ แล้วหน้าต่อไป他原来的女朋友跟他吹了他原来的女朋友ไม่เท่าไรแฟนเก่าของเขา跟他吹了ไม่เท่าไรเลิกกับเขาแล้ว ถ้าสมมติเขายังไม่เลิก ยังเป็นแฟนอยู่ต่อเนื่องเรื่อยๆใช่ป่ะ แต่ตัวนี้ถ้า原来的女朋友跟他吹了ไม่ตอนนี้ไม่ใช่แฟนของเขาแล้วเป็นแฟนเก่าของเขาแล้วตรงนี้ ไม่สามารถใช้本来มาแทงตรงนี้นะครับแทงกันไม่ได้นะครับต้องใช้原来的女朋友แล้วเรามาดูข้อสังเกตข้างล่างนะครับ ตรงนี้เราสามารถอ่านเองได้นะครับที่เราเมื่อกี้อธิบายแล้วนะครับ ถ้าเป็นอธิบายเกี่ยวกับแต่ก่อนแต่แรกแรกสุดเราสามารถ原来本来แทนกันได้แต่บางสถานการณ์ ถ้าสมมติเกี่ยวกับ ที่อธิบายตามเหตุผลสมเหตุสมผลที่เป็นแบบนี้ ก็เป็นแบบนี้นะ เขาต้องใช้อะไร本来ถ้าสมมติที่เราจะบอกตอนแรกเราไม่รู้แล้วก็มีคนบอกอธิบายสอนแล้วก็เรารู้ทันทีอันนี้ต้องใช้原来ในสถานการณ์นี้สองคำนี้แทนกันไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตารางที่ ความหมายต่างกันหรือว่า สรุปความแตกต่างกันของสองคำนี้เราสามารถแท็บหน้าจอเราอ่านตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะย้ำตรงนี้หน่อย本来ถ้าสมมติเราไป เดิม แต่แรกแรกสุด本来หรือว่าก็มีความหมายที่เราจะบอกแล้ว โดยตามธรรมชาติหรือว่า สิ่งที่ควรเป็นแบบนี้ ถ้าสมมติเราจะยกตัวอย่าง สิ่งที่ควรเป็นแบบนี้ตามสมเหตุสมผลต้องเป็นแบบนี้ถ้าสมมติ年轻人本来就应该给老年人让座พูดอีกรอบหนึ่งอ่ะ年轻人本来就该给老年人让座ไม่ใช่อะไร คนหนุ่มแล้วคนที่อายุน้อย ควรจะเรียกว่าอะไรเวลาสมมตินั่งรถเมล์ เราต้องควรจะลุกให้คนที่มีอายุนั่ง ก็คือยอมที่นั่งให้คนที่มีอายุหน่อย อันนี้ภาษาจีนเรียกว่าอะไร让座อันนี้หมายถึงอะไรตามสมเหตุสมผลจริง คนที่น้อยคนที่หนุ่มควรจะยอมที่นั่งให้คนที่อายุเยอะนั่งนะครับ แล้วตรงนี้ ความหมายที่เหมือนกันใช่ปะ เกี่ยวกับอะไรแต่ก่อนแต่แรก แต่เดิม แทนกันได้แล้วก็原来ก็มีความหมายที่เตือนรู้ตอนแรกไม่รู้ใช่ปะแล้วก็พันจากอะไรอธิบายเข้าใจรู้ ทันที อันนี้ใช้原来ตัวนี้เขาแทนกันไม่ได้นะครับเราลองทำเองก่อนก็ได้เดี๋ยวเราจะมาเฉลยทีหลังนะครับ โอเคเรามาดูหน้านี้นะครับ แบบทดสอบนะครับเราเตรียมข้อสอบ3ข้อมาวัดเราเรียน2คำนี้เสร็จแล้วเลือกถูกหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะให้นักเรียนทำเองก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเฉลยทีหลังนะครับ โอเคเรามาดูข้อแรก这本书 A 本来 B 原来昨天就该还你หนังสือเล่มนี้ควรจะคืนคุณตั้งแต่เมื่อวันแล้ว ถ้าสมมติเราไปยืมหนังสือของเพื่อนโอเคยืมวันเดียวนะผมขอว่าอ่านวันหนึ่งเดี๋ยวเพื่อนนี้พรุ่งนี้เอามาคืน แต่จริงๆพรุ่งนี้ไม่น่าเอามาคืนใช่ไหมแล้วก็เลยเวลาอีกวันหนึ่งแล้วก็เขาก็คุยกับเพื่อนว่า这本书本来ตัวนี้ ความหมายคืออะไร ตามความจริง ตามที่เป็นสมควรคืน คนตั้งแต่เมื่อวันแล้ว คือเราเลยเวลาแล้วตรงนี้本来เราเห็นข้างหลังไหมมีเจียวเขาส่วนใหญ่จะใช้คู่กันนะครับ本来จุดจุดจุดเจียวไม่ทำอะไรตามสมควร เป็นแบบนี้อยู่แล้ว ตัวนี้เราใช้原来ไม่ได้นะครับ ประโยคที่สอง我本来原来打算今天看电影คิดว่าเรา วางแผนก็ได้ คิดว่าวางแผนว่าวันนี้ดูหนัง但临时有事มีเรื่องชั่วคราว ดูหนังไม่ได้ตัวนี้เราจะเลือกตัวไหน本来ถ้าสมมติ อันแรก ถ้าสมมติเลือกข้อเดียวถูกเราต้องเลือก本来นะครับ我本来打算看电影แต่ตรงนี้ข้อนี้ เราสามารถใช้原来ก็ได้เหมือนกัน ก็ใช้本来เหมาะที่สุด原来ก็ได้เหมือนกัน แทนกันได้แต่ตรงนี้ เหมาะสมที่สุด ถ้าสมมติตัว选เลือกได้สองข้อคือ本来原来ได้หมดนะครับ我本来打算今天看电影แรกสุดเราคิดว่าวันนี้จะดูหนัง หรือตอนเดิมก็ได้ตอนแรกก็ได้ เราจะดูหนังแต่ต่อไปอะไรมีเรื่อง ชั่วคราวไปไม่ได้ อันนี้สามารถใช้สองอันได้หมดนะครับ แล้วเรามาดูข้อที่3他还住在 A 本来 B 原来的地方ที่อะไร ที่เก่าที่เก่าต้องใช้อะไร原来的地方ไม่ใช่本来的地方ใช้ไม่ได้นะครับ ใน ที่เราชื่อตารางที่เทคนิคที่จำคำศัพท์เราต้องท่องจำอันนั้นให้หมดนะครับ เราเจอคำพวกนี้ที่ตามมาเราก็รู้แล้ว原来的地方แล้วข้อนี้本来打算今天看电影原来打算แต่แรกแต่เดิมอยากดูหนังใช่ปะตัวนี้แทนกันได้แต่ข้อที่หนึ่ง本来就该还你ตัวนี้เขาคู่กันเห็นไหม本来จุดจุดจุด就ตามสมควร ตาม สาเหตุที่เป็นจริงอันนี้จะใช้แบบนี้นะครับตัวนี้原来แทงไม่ได้นะครับ โอเคคำเปรียบเทียบของวันนี้เราเรียนเสร็จนะครับถ้าตรงไหนไม่เข้าใจเราสามารถคอมเมนต์บอกเราช่วยด้วยนะครับแล้วว่านักเรียนใครมีคำ ใกล้เคียง ที่งง แยกไม่ออก ใช้ไม่เป็นแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกเราช่วยด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมเนื้อหาเรามาเรียนด้วยกันนะครับโอเค最后感谢大家收看我的视频同学们再见。